ทำไมดาบของญี่ปุ่นถึงต้องทำมาจากทามาฮากาเนะเท่านั้น มิคามิสาธิตให้เราดู เขาเริ่มจากใช้เหล็กกล้าธรรมดา แม้จะตีเหล็กขณะที่ยังร้อน มันก็ยังไม่แบนลง เขาจึงตีต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง
เห็นไหมครับว่ามันแตกละเอียดเลย
โอ้จริงด้วยครับ จากนั้นเขาเปลี่ยนมาใช้ทามาฮากาเนะ เขาใช้วิธีตีเหล็กขณะที่ยังร้อนเช่นกัน แต่มันก็ไม่แตกละเอียด และเริ่มมีลักษณะแบนลงทีละน้อย จากนั้นเมื่อเขาพับและตีต่อไป ด้านข้างของเหล็กจะเชื่อมเข้าหากันและรวมเป็นเนื้อเดียวกัน ความไม่บริสุทธิ์ที่ฝังตัวอยู่ในทามาฮากาเนะเชื่อกันว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดคุณสมบัตินี้